สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องทุกคนอีกเช่นเคยนะครับผมก็พบกัน Any Review อีกครั้งหนึ่งนะครับผม ก็ วันนี้ก็ไม่ได้ จะมาไอ้นี่นะครับไม่ได้จะมาให้ข้อมูลอะไรใดๆนะครับผมแต่คืออยากจะมา ไอ้นี่เฉยๆนะจะมาแสดงความคิดเห็นส่วนตัวเฉยๆนะครับผมเกี่ยวกับไอ้ข่าวนี้แหละไอ้เนี่ยตอนนี้ที่มันกำลังเป็นที่มันกำลังแบบ ที่มันกำลังแบบถูกเนาะถูกวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างกว้างขวาง ขอโทษนะครับกว้างขวางนะครับผมใช่ก็คือข่าวไอ้นี่แหละข่าวพระ ใช่ข่าวพระที่นั่นแหละไปกระทำชำเราหญิงสาวนะครับผมแล้วพอท้องได้4 เดือนปุ๊บก็นั่นแหละก็คือไม่รับ ก็คือนั่นแหละครับผมก็คือเนี่ยตามหน้าข่าวเลยนะก็คือผมความคิดเห็นส่วนตัวผมนะในฐานะที่ผม เป็นนะครับอันนี้ผม ยังไงฐานะที่ผมเป็น ชาวไทยคนหนึ่งที่นับถือศาสนาพุทธนะครับผม คือมันเป็นสิ่งที่เรียกไงรับไม่ได้อย่างแรงเลยนะครับผมอันนี้ผม ขออนุญาตพูดแบบ หยาบคายเล็กน้อยนะคือมันเป็นแบบเป็นพฤติกรรมที่ต่ำทรามแบบต่ำช้ามากๆนะครับผมและยิ่งเป็นพระด้วยนี่คือแบบไม่ควรเลยครับผมจริงไหม มันไม่ควรเลยครับผมคือ ถ้าคุณเป็นพระอยู่แล้วอ่ะคือมันมีเนาะเขาเรียกไงกฎของพระเนาะที่ต้องทำตามอะไรอย่างงี้เนาะใช่ไหมคือกฎมันก็เยอะใช่ไหมนะครับผมพระเนี่ยใช่ป่ะ คือกฎมันเยอะด้วยแล้วแบบมันแล้วยิ่งเป็นพระเงี้ยคือแบบมันยิ่งบาปกว่าคนธรรมดาหลายเท่าอ่ะครับผมนั่นแหละคือเนาะคือมันไม่ควรอย่างยิ่งอ่ะเนี่ยเขาคิดเห็นส่วนตัวของผมนะ และยิ่งแบบ คือผมรู้สึกว่าไอ อันนี้จากที่ผมวิเคราะห์นะอันนี้ ที่ผมวิเคราะห์นะคือผมคิดว่านะไอ พระรูปเนี้ยอ่ะคือ เนี่ยที่เขาอ้างว่าเนี่ยอ่ะว่าเขาไอ้นี่นะที่เขาบอกว่า ไอ้ฝ่ายหญิงเนี่ย เอาปูหล่นมาถวายแล้วก็ แอบนั่นเนี่ยอ่ะนำยาปลุกเซ็กไปใส่ ในปูหล่นให้ฉันพอฉันเสร็จปุ๊บก็คือเกิดอารมณ์จนควบคุมตัวเองไม่ได้แต่ คือเท่าที่ผมคิดนะ จากที่ผมไปอ่านแบบหลายๆจากข่าวสำนักนั้นก็คือผมไม่ได้เชื่อแค่เว็บไซต์เดียวนะก็คืออ่านปุ๊บเชื่อไปอย่างงี้ก็มันก็ นั่นแหละเนาะมันก็ควรแบบหลายข่าวหลายๆช่องทางค่อยเอามาวิเคราะห์คิดกันนะจากที่ผมอ่านแล้วนะผมคิดว่ามันไม่ใช่เหมือนกับว่าแบบได้ไง เนาะคนมัน เรียกไงคือเป็นพระมันก็ไม่ควรอย่างนั้นแล้วยิ่งแบบมาพูดอย่างเงี้ยคือแบบมันเหมือนกับแบบ คือคุณอ้างอะครับผมคือมันไม่ใช่เหตุผล คือมันไม่ใช่เหตุผลที่แบบ ควรจะแบบมาอ้างอะไรอย่างงี้ไหมคือถึงแม้ว่าเขาจะใส่มาจริงๆอ่ะแต่ว่ามันก็ไม่ควรไหมล่ะมันก็ไม่ควรคือเป็นพระ ไปกระทำชำเราสีกาอย่างเงี้ยคือมันไม่ควรนะครับผมเข้าใจไหม มันไม่ใช่ถึงแม้ว่าเขาจะแอบใส่อะไรไปเงี้ยคือคุณก็ควรจะควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ได้เข้าใจไหมเพราะคุณเป็นพระ คุณมันมีพระก็มีกฎแบบหลายอย่างกฎร้ายแรงอะไรเงี้ยเข้าใจไหมคือคุณควบคุมไม่ได้ ให้ได้แบบให้ได้เลยคือคุณไม่ควรจะแบบ มาอ้างอะไรเงี้ยแบบเห็นไหม แล้วก็มาทำชำเราเขาแบบทำให้ผู้หญิงแบบ ทุกข์ทรมานอะไรเงี้ยโดยที่แบบไม่ได้สมยอมเข้าใจไหมคือมันไม่ใช่อะครับผมจริงๆอันนี้คือผมแบบ อยากจะออกมาระบายมากๆคือผมอ่านข่าวแล้วผมก็แบบเรียกไงเดี๋ยวคือเนาะ อารมณ์แบบ ขึ้นตามเลยครับผมคือผมไม่รู้นะว่าแบบ เพื่อนๆพี่น้องคนแบบรู้ แบบคิดยังไงนะกับข่าวนี้นะครับผมแต่คือ อันนี้ความเห็นส่วนตัวผมนะคือผมแบบรู้สึกแบบไม่ดีแย่มากๆคือพระอย่างเงี้ยสมควรแบบติดคุกไปมันก็โดนประหารไปได้เลยครับผมคือผมรับไม่ได้จริงๆอะครับผมเนาะอันนี้ผม <laughs> อยากจะออกมาระบายแค่นั้นแหละเพราะว่าไม่มีอะไรมากหรอกครับผมใช่แต่ถ้าสมมุติว่ามองในอีกแง่มุมนะอันนี้คือผมไม่ได้แบบอยู่ฝั่งใครนะคือผมเป็นกลางนะก็คือฝ่ายหญิงอาจจะแบบ แอบชอบพระองค์นี้ก็ได้แล้วก็แบบแอบไปยาปลุกเซ็ก แอบไปใส่จริงๆก็ได้ก็เหมือนกับไปยั่วยวนอะไรเงี้ยโดยที่แบบเนาะเราไม่รู้อะไรเงี้ยนะเบื้องลึกเบื้องลึกอะไรเงี้ยก็ต้องรอเขาตรวจสอบกันต่อไปอะไรเงี้ยเนาะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นยังไงคือผมก็ยังไม่อยากออกตัวมากนะครับผมโอเคก็ วันนี้ก็ไม่มีอะไรผมแค่มาอยากมาระบายความรู้สึก ที่ได้อ่านข่าวนี้เฉยๆนะครับผมก็วันนี้ไม่มีอะไรแล้วครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ